โอ้โหขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ร้อน ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนหนูมีความเย็นอยู่ในตัวมากเพราะว่าเป็นแฟนคลับต้นข้าวเป็นแฟนต้นข้าวต้องทำไมนะคะ ยิ้ม ยิ้มเพราะเพราะพูดบ่อยๆอ๋อไม่ใช่ ยิ้มบ่อยเอาให้ถูก เสียงปรบมือให้แฟนเพลงต้นข้าวหน่อยจำแม่นมากนะคะ แต่ด้านหลังหนูคิดว่าน่าจะเป็นพ่อแม่ที่ อาจจะต้องเพิ่งเคยได้ยินแน่ๆเลยเพราะว่านั่งยิ้มกัน จ้าเลย <laughs> ยิ้มหวานมากไม่ได้พูดนะคะแสดงว่าเพิ่งเคยนะคะต้องไปเขาเรียกว่าไงคะค้นหาดูนะคะเพราะว่าเป็นแฟนต้นข้าวเนี่ยมันต้อง มีสโลแกนนะคะประจำ <laughs> ค่ะ ตู้เพลงมาแล้วเหรอคะ อยากฟังเพลงอะไรคะ แหล่แพ้ท้องเมื่อกี้มีแม่ขอมาด้วยคนหนึ่งนะคะแล้วหนูร้องให้สักสองท่อนได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะลูก
เดี๋ยวให้อาจารย์เขาตามหนูนะคะ ยามเมื่อแม่ และส่ง หนูไปต่อไม่เป็นเลยค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์อีกทีหนึ่งค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวหนูขึ้นใหม่ ยามเมื่อแม่ แก่ แพ้ท้องอยากกินดินเนอโซพอ และส้ม มะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟลูกงามลูกอินละตะผาลาม มะปรางหัวปลีอยากกินสับปะรด และแตงโมอยากกินส้มโอ นครไทยศรีอยากกิน ทุเรียนเมืองนนท์บุรีอยากกินลิ้นจี่ ที่เมืองระนองอยากกินรางสาดเมืองอุตรดิตถ์ที่หวานสนิท อยากกินมะพร้าวที่เนื้อขาวอ่องอยากกินฝรั่งดองของลูกช่วยร้องหน่อย แม่อยากร้องเป็นไหมคะ มังคุดชมพู แม่อยากกินปู ว่าทำมาทอดมันอยากกินหมูแดง เลยส่งท่อนแล้วนะหนูอะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ ประมาณนี้นะคะยังร้องไม่จบสักทีนะคะเพลงนี้เพราะว่าอยากกินเยอะมากแม่อยากกินเยอะเกินไปนะคะก็เลยยังซ้อมไม่จบ
สีกาสั่งนาค
สีกาสั่งนาคของพี่ยิปซีเหรอคะ
ใช่ใช่
ของพี่ยิปซี ของ
ของพี่เอาของ
มันมีสองเวอร์ชันนะคะ
เวอร์ชันแรกเลย
เวอร์ชันแรกเลย โอ้นาคจ๋า สีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป ถึงข้าวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรห่มกายปฏิบัติแบบโอ ประมาณนี้นะเดี๋ยวร้องอีกหลายๆเพลงเลยนะคะเพลงสดร้องตู้เพลงอีกหลายๆเพลงเลยแล้วเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะหนูก็ไปสวัสดีคุณปู่มานิดนะคะ คุณปู่ขาช่วยหนูด้วยค่ะ ต่อเรื่อยๆนะตู้เพลงต่อนะคะ อ๋อเพลงต่อไปเลยโอเค